แฟนคลับจัดเต็มมอบเค้กวันเกิดอลังการอวยพรไรอัลกาจบัณฑิต แฟนคลับจัดเต็มต้อนรับวันเกิดล่วงหน้าให้กับลูกชายแห่งชาติ ไรอัลกาจบัณฑิต แห่งยุ้งข้าวเรคคอร์ด โดย 24 มกราคมที่ผ่านมา ถือเป็นวันคล้ายวันเกิดไรอัลกาจบัณฑิต แฟนคลับและกลุ่มคนรักไรอัลได้เหมากาแฟวันละ 400 แก้ว แจกให้กับพี่ๆน้องๆพนักงานที่มาร้านกาแฟมิสเตอร์คอฟฟี่ที่สตูดิโอเวิร์กพอยต์ให้ได้ดื่มกันถึง 4 วัน วันละ100 แก้ว โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม และในวันที่ 22-24 มกราคมที่ผ่านมา ก็มาด้วยพร้อมของขวัญวันเกิดสุดอลังการ จากแฟนๆที่น่ารักทุกคน กับเค้กเงินสูง 9 ชั้น เรียกว่าสูงลิ่วถึงเพดานเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีของที่ระลึก อย่างเช่น ยาดมรูปไรอัน คุกกี้ และกระดาษโน้ตไรอันมาแจกด้วย ไรอันเผยว่าปีนี้อายุ 21 แล้วครับ ก้าวมาอยู่เป็นครอบครัว Workpoint และยุ้งข้าวเรคคอร์ด ตั้งแต่อายุ 18 เป็นช่วงเวลาที่อบอุ่น และได้ชีวิตใหม่ เพราะที่นี่จริงๆครับ วันนี้ขอบคุณเค้กเงินวันเกิดจากแฟนคลับ และเซอร์ไพรส์ที่จัดเต็มให้ในวันนี้ และอยากขอพรให้คุณพ่อคุณแม่อยู่กับผมนานๆ และขอให้แฟนๆทุกคนร่ำรวย และสุขภาพแข็งแรง รักกันแบบนี้ไปนานๆนะครับ